เอา <laughs> กดกล้องไว้ตรงไหน อ่ายักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะพอดีเมื่อกี้ เอามาแต่เล่นโทรศัพท์ ขออภัยด้วยค่ะเอาใจนะอ่าตอนนี้นะหนับก็เดี๋ยว ลากมา แล้วเดี๋ยวลืมบอก บอกน้าคนขับก่อน โอเค แป๊บแป๊บเดียว พอดีเมื่อกี้พี่ไก่แกมาบอกว่าเอานานไปนี้นะแล้วก็
อะไร
ถ้าเกิดว่ารุนได้หมดก็รุนหมดเลย
บอกทีเดียวก็พอไม่ต้องบอก
น้าคนขับอารมณ์เสียแล้วเขาบอกมาตะกี้พี่ไก่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหงายหลัง น้าคนขับอารมณ์ไม่ค่อยดีไม่ใช่อะไรเมื่อตะกี้อ่าผู้จัดการ แกมาบอกตากล้องว่าเดี๋ยวบอกคนขับให้หน่อยนะว่า ถ้าเกิด ตอนแรกแกจะเอาครึ่งเดียวก่อน ครึ่งสวนก่อน ทีเนี้ย แต่ว่าแกบอกอุ้ยทำเร็วนะ ถ้าทำได้หมดก็ทำให้หมดเลย แกกลัวว่าถ้าทำแบบ หมายถึงว่า อะไรอะ คือกลัวไม่ทันอะไรประมาณนั้น ก็เลยจะเอาครึ่งเดียวก่อนพอแกมาดูอีกทีหนึ่งแกบอกโอ๊ยน้าคนขับทำเร็วเหมือนกันนะบอกพี่แกแกเรียกบังบอกบังทำเร็วเหมือนกันนะ ได้เยอะถ้างั้นก็บอกเขาว่าเอา เอ่อทำหมดก็ทำหมดเลยได้หมดเลย <laughs> ถ้าทำได้หมดนะอะไรประมาณนี้โอ้ยหมดแดงเยอะ น้าคนขับแก เข้าใจค่ะเวลา อยู่บนรถอะเสียง เราพูดเบาๆแกจะไม่ได้ยิน แล้วแกแกคิดว่าแกพูดพูดเบาแล้วแต่แกกลายเป็นตะโกนเหมือนเราเหมือนกัน ถ้าพูดกับแกต้องตะโกนเพราะว่าเสียงรถมันดัง ใช่นะคะอันนี้ก็เดี๋ยว ลงสามจานเสร็จลงเจ็ดจานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปลูก เขาพี่เขาจะปลูกสับปะรด ไปสั่งแหน่ก็แล้วเมื่อกี้มาคุย บอกว่า เอ่อพี่มีแหน่สับปะรดแล้วแหละแต่ว่ามันไม่พอ ไปหาเพิ่มอ่าแล้วตอนแรกคือพวกพวกเขา พวกพวกพี่เขาเนี่ยอยู่แถวๆนู้นอะ อีกตำบลหนึ่งอะ อ่า คุยกันแกเล่าให้ฟังแกเล่าให้ฟังนะนี้บอกว่า เอ่อเนี่ยปลูกสับปะรดที่ในหัวเขาคือแกเป็นผู้จัดการสวนยางแปลงนี้นะอันนี้ก็ที่ของในหัวเขานี่แหละ พี่น้องกันเนี่ยญาติญาติกันแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ว่างยางโค่นไปแล้ว บอกว่าถ้าเกิด เห็นว่างๆปลูกสับปะรดจะหารถไถให้ไหมรถไถพวกเขาแกบอกไม่ได้ แกโทรมาถามนี่ก่อนว่ารถว่างไหม เพราะว่าเนี่ยของตัดหญ้าของในหัวแกประจำแกบอกเงี้ยตัดสวนของร้อยไร่ประจำ จะเอาคันอื่นได้ไง <laughs> จะเอาคันอื่นได้ไงแกบอก ต้องเอาคันนี้แหละ ก็เลยแกก็เลย <laughs> ตะกี้ตะกล้องยืนอยู่บนในนี้นะคนขับแกรุนนะ ไอ้แกก็เลยบอกพี่ถึงโทรถามหาเราก่อนไงถ้าเราไม่ว่างอ่ะก็เออจะได้ไปแบบ เอาคันอื่น เพราะว่าเออไม่ได้แกบอกเพื่อนเพื่อนแกบอกว่าเออเขาปลูกสับปะรดปลูกผักประจำนะบอกเขามีเจ้าประจำรถของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแถวนู้นอ่ะ ก็ของใครของมัน แกบอกไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องถามถามไอ้น้องก่อนเออโทรถามว่าน้องบอกน้องว่างพอดีก็เลยเออ แกบอกถึงไม่ว่างก็รอแหละแกว่าอย่างนี้ ไม่เอาคันอื่นหรอก เราบอกไม่เป็นไรจะเอาคันอื่นก็ถ้าพี่เขารีบก็เนาะเออแกบอกไม่ไม่ใช่อะไรคือก็เนี่ยพอทำคือเราของเราเจ้าประจำอย่างเงี้ยทำของแปลงสองร้อยไร่เนี่ยคือเจ้าประจำเลยทำประจำกันอยู่แล้ว แล้วแกเป็นผู้จัดการเขา ในหัวเขาคือจ้างเรา เจ้าประจำนะเอาแล้วนะ ดังนั้นแกก็เลยไม่อยาก ไปเอาคันอื่นอะไรเงี้ย แกบอกถึงไม่ว่างก็พี่ก็จะรอแกว่าเอาก็เลย ก็ขอบคุณค่ะแต่จริงๆก็คือ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้รีบก็จ้างคนอื่นก่อนก็ไม่เป็นไรเลยเราไม่ซีเรียสค่ะ เราเข้าใจ เราไม่มีโกรธมีเกลียดกันด้วยนะ เพราะว่าเออถึงจะรถเอารถใครมาลงงานแปลงนี้คือเราลงประจำตรงนู้นข้างหลังตัดหญ้าก็มันไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวเลย เราไม่อะไรกันอยู่แล้วรถไถเขาก็ทำงานคันไหนก็ มันอยู่ที่สิทธิ์ของคนจ้างงานนะคะ มันเป็นสิทธิ์ของคนจ้างงานคนนั่นเขาเขาจะจ้างคันไหนก็เราไม่มีสิทธิ์มาไอ้นี่กันอยู่แล้ว คือเรา เจ้ายักษ์อะค่ะ ไม่โกรธไม่อะไรเลย ไม่ไม่ไม่พูดลับหลังด้วย แล้วแต่เลยบอกอ๋อก็แล้วแต่พี่เลย เหมือนกับเขาโทรมาบอกปุ๊บนะน้องปีนี้พี่ไม่จ้างพี่เอามีรถไถคันหนึ่งเข้าแล้วนะบอกโอเคค่ะไม่เป็นไร จบ รอบหน้าค่อยว่ากันจะจ้างเราต่อหรือไม่จ้างก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเล้าหรือด้วย ว่าถามไม่มีถามแล้วว่าทำไมอะไรยังไงเกิดเหตุอะไรขึ้นไม่ค่ะ แล้วแต่เขาเลย เขาอาจจะแบบเอ้ยไม่ชอบเราก็ได้ว่ารถเรา ไอ้นี่ไปหรือเปล่าช้าไปหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าก็แน่ นะคะ ของเราก็เต็มที่ มีงานก็ทำไม่มีงานก็จอดอะไรประมาณนั้นค่ะ จริงๆไม่ได้จอดหรอกค่ะ ถ้านาคนขับแกไม่ป่วยแกไม่ติดธุระเจ้ายักษ์ไม่ได้จอด หรือว่าเจ้ายักษ์ไม่ป่วยก็ไม่ได้จอด เรามีงานตลอดนะคะงานเรื่อยๆ ก็คนขับอยู่ได้ค่ะ คนขับอยู่ได้เจ้าของรถอยู่สบายแล้ว อ่ะไม่ไอ้ไม่มากแต่ว่ามันก็แบบ ไม่ขาดทุน ปีปีหนึ่งอะนะคะ หักค่านู่นค่านี่ค่านั่นเพราะว่างานเจ้าประจำจริงๆของเราก็ ไอ้นี่แหละ แล้วคนขับก็คือ อย่างที่บอกค่ะเดือนเดือนหนึ่งบางเดือนก็แปดสิบกว่าชั่วโมงบางเดือนก็เป็นร้อยชั่วโมงแล้วแต่แกนะแล้วแต่แกแล้วเงินเดือนเราก็มีต่างหากอะไรเงี้ย มันก็อยู่สบาย ได้อยู่แต่ช่วงไหนที่แบบคือ เขาอะไรอะอย่างพวกหน้าฝนอะไรเงี้ยบางทีมันลงลำบากเจ้ายักษ์มันหนัก อ่าเกือบเกือบหกตันห้าตันกว่านะคะเจ้ายักษ์เรา น้าแกอาจจะได้หยุดเยอะนิดนึงอ่าแต่นั่นแหละ เงินเดือนก็ยัง อาจจะแบบ ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเออ สวัสดิการบ้านพักฟรีน้ำไฟฟรีก็ <laughs> ได้อยู่ นั่นแหละแล้วแฟนแกก็ทำงานนั่นไม่เป็นไรอ่ะ ก็ถูๆไถๆอ่ะบางเดือนมันก็แบบจริงๆไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะไม่ได้โม้นะนี่พูดเรื่องจริงค่ะเพราะว่ารถไถเรายืนหยัดมานานแล้วยี่สิบปี มีงานมีเจ้าประจำมีอะไรอยู่แต่ที่ทำไม่ได้คือ เพราะว่าฝนบางทีฝนตก เยอะหน้าฝนอะนะคะช่วงนั้นแหละคือเป็นช่วงที่ลำบากเพราะว่าเจ้ายักษ์หนัก ลงไม่ได้สวนเขาเละอะไรประมาณเนี้ยอ่าฝนตกชุกๆเยอะๆจริงๆอย่าว่าแต่เจ้ายักษ์เลย รถไถคันไหนก็ลำบากเหมือนกันแหละ นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าช่วงไม่ฝนไม่อะไรช่วงเนี้ยหน้าแล้งๆเนี่ยงานของเราก็มีเรื่อยๆแหละเจ้าประจำของเรา เจ้าประจำสัมปทานของเราที่เข้ากันทั้งปี อ่า เราอยู่ในส่วนนั้นแหละจริงๆ คือเข้าได้ทั้งปีเลย เพราะว่าคือสัมปทานไว้แล้วว่ารถเราคันเดียว ส่วนบริษัทค่ะส่วนบริษัท พอเรามีงานนอกเราก็ออกมา เราไม่มีงานนอกเราก็ไปตัดหญ้าของเขา คือคุยกันเรียบร้อยแล้วรู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ว่า โอเค เราไม่ได้แบบรับเงินเดือนจากเขานะ เราไม่ได้อะไรกับเขานะ แต่เราแค่ดีลว่ารถเราเข้าเจ้าเดียวอะไรประมาณนี้ อันนี้ตั้งแต่โบราณโบราณนะคะ อันนี้ส่งถึงคนส่งผลถึงปัจจุบัน โอเคค่ะ แต่กล้องพูดมากแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ ขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวตากล้องค่อยมาเมาส์มอยใหม่พูดใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ